Chevron ไทยแลนด์รวมถึงเครือข่าย อาสาสมัครนะครับจากทั้ง หลาย ๆ ที่ซึ่งผมได้รับทราบมาวันนี้จาก Twitter เอ่ยจาก Facebook เอ่ยจากจสร้อยเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้อง ขอบคุณเป็นอย่างมากนะถ้าไม่มีพวกเราทุกคนในวันนี้เนี่ยภารกิจที่เราตั้งตั้งตั้งเป้าไว้วันนี้คงคงไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ ก็สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นนะฮะว่ามันเป็นสิ่งที่ที่พวกเราทุกคนมาด้วยความสมัครใจจริงๆนะฮะแสดงให้เห็นถึง น้ำใจนะครับสปิริตแล้วก็ กำลังใจที่พวกเรามีให้เพื่อนร่วมร่วมชาติของเราในในภาวะที่เป็นวิกฤตอย่างนี้นะฮะเราคงคงมีความภาคภูมิใจด้วยกันทุกคน ผมก็อยากจะขอให้พวกเราเนี่ยนึกถึงวันนี้ไว้นะฮะสิ่งที่พวกเราทำขอให้ผลบุญนะครับความดีทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราช่วยกันในวันนี้เนี่ยดลบันดาลให้พวกเราทุกคนเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตผมเชื่อมั่นว่านี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับเราก็คงจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับเราก็อยากจะขอให้พวกเราเนี่ย ฟังนะครับเราอาจจะมีการส่งข่าวผ่านเครือข่ายของเราอีกครั้งหนึ่งในอนาคตถ้ามีถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้อีกก็อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ย ดำรงไว้ซึ่งซึ่งไอ้จิตอาสาอย่างเงี้ยตลอดไปนะครับขอขอบคุณพวกเราทุกคนจริงๆครับขอบคุณครับ